สวัสดีครับพี่น้องผมนกเขาใหญ่สายคลอง มื้อนี้ก็ วันพุธบ่ายๆนะพี่น้องเฮ็ดงานแล้วก็วันนี้สิเอานก เขา เฉลยที่ผมต่อได้วันอาทิตย์เออวันเสาร์หั่น เฉลยคูก้อมครับเอามาส่งอาจารย์ใหญ่ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงปากซอย บ้านแล้วแล้วเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ไปนำกันเลยครับพี่น้อง อยู่บ่น้ออาจารย์ใหญ่นี่เนาะ อยู่บ่น้ออยู่บ่น้อ อยู่บ่น้อ อยู่อยู่พี่น้องอยู่ อยู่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  โอ้เตรียมกรงไว้อย่างดีพี่น้อง เตรียมกรงไว้อย่างดีเลย จากข้างไหนผู้คนน่ะ นอนบ่แสดงว่าเป็นนอน นี่ครับเฉลยคูก้อม สวัสดีครับ โอ้ย จับดีเลย
เข้าไปใกล้
เข้าให้ใกล้
เขาลืมไปเขาห้อง
ฮะขาเชื่อบ่ไม่ว่ามันเตรียมกรงให้บ่เห็นนกเป็นหันนะเพราะนั้น
ฉีดน้ำมั้ง
เฉลยคูก้อม ไปมาเอาใส่ไป
ใช่เลย
ไทยแล้ว
ผมก็ได้แค่
ไทยโดนใส่
สำเนียงติ
คนบ่ดัง
บอกว่า เขาบอก
บักเอียงกันเนี่ย
พิเตอร์โอ้ไม่ตาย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 
ฮะ เออหอนเอาตายแล้วคนไหม นี่ไหม
มันตายแล้วบ่
ตายดอก อยากได้ พันยากระซักได้ครับ อันนี้สองครั้งน่าจะเป็นไม้พยุงบ่นี่ผมมึงมา นี่ไม้พยุงแน่นอนเลยนะ
ผมยังแม่น โซกูบ้านโอ้ดีค่ะกินเนี่ยนะ ที่ใช่รีบัว
แม่นปะ
โอ้
บ่ทันมีเอาไว้ให้ก่อนบ่มีถุงใส่ไหมใส่กรงเก่านี่บ่ก็ก็ว่าเหลือไป
มันปล่อยใจให้นะ นี่แม่งก็หลบไปดู
โอ้ธรรมดาละ นกมันก็ตายตัวตามตอมบาไปเนาะ
นกกูตายกันแล้วตามบ่ตายอยู่ ใช่หรอจบข้างในเนาะ
บ่มีจก
ฮะ
บ่ต้องบ่มีจกแหละ
ข้างในดิ
จกนี่ขนาดจกปลายบ่ได้จอได้เพราะว่ามันหาเตียบมาบ่ทันนี่ก็ได้ไปซื้อให้เขาเนาะ ต้องสั่งมื้อเช้า
โอ้ยังอยู่
หึ
ยังอยู่
ยังอยู่บ่
ไปบันนี้ว่า
ครับ อันนี้ก็กง
เขารัดไปจังหรอ มันเขาตะโกงตะโกงท่าน
โอ้ย น้ำหา
อ่ะหัวนี่ ต้องหาพ่อเลยโอ้ตัวใหญ่ตัว
ตัวใหญ่ว่าตัวใหญ่ว่า ตัวใหญ่เป่งเลยว่าใหญ่วันถ้าบังนั่นเนี่ย
โอ้ อ๋องามเลย
เบิ่งไปหยังโอ้ตัวหมกงามเด้เนี่ย
อืม
นี่สิมาให้เด้อว่าอยู่หันยันอยู่หันยัน สิบ่ขันเดี๋ยวเถอะเนี่ยอยู่นี่ก็พอได้มา
นี่
มาจอบเบิ่งเลยเด้ขันเดี๋ยวนี่
มัน หางยาวตัว
นี่พี่น้อง
บ้านกับซีนี่แหละนี่
ตัวบักงามเด้
ตายนะ มันสร้างเออ
เห็นบ่
คุณหัวมันสีออกเลยดิออกพี่ มันพี่แม่รถโอ้งามนี่
ตัวบักงามบักใหญ่
เตรียมโกจะไม่สอบนี่โอ้ เออช่วยคุณดูนี่
ก็บ่ถือว่าดินปานใดเด้
บ่ นี่กำลังคันนี่
เห็นบ่
เออกำลัง
มาจำไหนตัวนั้น
ฮะ
ผมมาไสตัวใดเห็นบ่
ตัวแดงตัวของผม
พูดบอกสองคู่กัน
อืม
มาเฮ็ดจอแบบแบบมันหั่น
มันอย่างนั้นไปอยู่เสียงเสียงมันเนาะ
เห็นไหม
มันยังว่านิ่งเลยเว้ย อันนั้นโอ้ยคนหลงของหลงของอยู่จักเป็นยัง ฉีดน้ำมันก็ของหัน มันเลยตื่น เกี่ยวไม่ยอมมันบอกคุ้มหินตื่นเสด็จเสด็จ เขาบริปวนมันสินะ โอ้หางงาม
โอ้ยงามเหมือนกันครับ
เออ
งามใหญ่ทำใหญ่ทำหมด พี่บางคน
ตัวก้อนแรกเนี่ย
จับมัน ว่าท่านว่าจังได๋เดี๋ยวสิไปเบิ่งเอาดอกว่าซั่น
โอ้มันลูกผสมพี่
ฮะ
ลูกผสมนี่ ตัวเรา
ว่าเสียงว่ามันลูกผสมว่ะ
เออบอกแล้วบอก
แล้วแต่มักกันมาเบิ่ง นี่ครับนกต่อ บ่นกต่อนกฝึกในเฉลยสิบตัวนี่แหละครับพี่น้อง สายสมปอง
มาใส่ลงไป
เออว่ามัน
อูท้อง
อูท้องสายอูท้องครับพี่น้องสายอูท้องผสมเอง
ปอนบ่เหลือเลย
มันมีตัวใดคู่เลยครับตัวคู่ไปเหมือนละ แล้วก็ผมมาเลยนี่คู่ผมนี่ดีนกตัวนี้
ส่วนตัวคู่ นี่ใครบอกที่กระจองกระจองเนี่ยอยู่ฮะ
เห็นไหม
ใครอยู่เนี่ย อ่ามันบอกบอกมันต้องก้อนบอกมากผากมันไม่ได้
เอาไปฉีดน้ำด้วย ขนทั้งเหยียบ
ฉีดฉีด
กำลังหมอก็จะโทรมาแล้วก็เลย อาจารย์ใหญ่โทรมาตัดพอดี
ว่าเอาเรามันมัน ฟ้าหรอก
จักก็บ่จักก็เสียงก็ซื้อเอาเสียงมันแบบ เสียงมันนั่นนะ
งาม เออเป็นตัวนี้ดีว่าไปเบิดผลกลมๆที่นกปะลูกผสมนี่
ฮะ
ผล
แล้วเสียงว่าวัวลูกผสมวะ
เป็นไงดิ
ถอนปีกไว้ขังละสองเซน
เอามาขึ้นโตก็ล่ะ
ว่าถือจังไหนถอนปีกตัวนี้ผมถอนปีกไว้ อืม สังยันเอาสลับเขาอยู่เอาให้เขาสองกล้องหัน
หมายไว้สิ
<laughs> บ่ได้หมายแล้วบ่ถือก็ดอกตัวนี้มาเบิ่งจำได้ว่าบ่ได้ฟันเต็บดากเต็บดากมันเป็นสีเขียวเนาะ
เกี่ยวคนละสี
อืม ตัวใหญ่นกเมียอยู่แล้วละ
โอ้เมียอยู่
อู้ อู้อู้เนาะ
บ่
เออมันคูเนาะเออว่ะได้ของดีเลยนะว่ะ
โอ้บักห่านยางงามดิดำปึ๊ดดำกูนี่
นะ
แข้งดำปึ๊ดเลย โอ้ต้นสมาดังจะได้เอาแม่ ตัวของดีว่ากู ย่านที่ตายบักห่านที่นั่น กองตะวันมันก็บ่ยัน ขึ้นแล้ว มันใส่
บ่ค่อยถีบมาเหี้ย
มันมีนิ่งเลยนี่ แต่ละปีงามอยู่ตรงนี้ ที่จัด
นี่กันนกป้ากันของสิบบัก
เซ่
ตัวนี้
เซ่
ตัวนี้แหละ
ของหก
นี่กันนกป้าของหกครับพี่น้อง
บางนั้น บางนั้นของแปด
ขันขันเรา
กำลังขัน
กำลังขัน อันนี้กันลูกผสม อันนั้นก็
สังกะรีนกรอวัด
นกวัดครับพี่น้อง
นกวัด
นกวัดนกวัดต้นครับดีโดสายคู หูดีครับพี่น้องนี่ตัวนี้ ว่าอะไรว่าแน่บ่ได้เนี่ย
ย่องไม่ได้ด้วย
เห็นผมบ่ได้ น้องบ่ได้
ย่องไม่ได้บ่
ขนาดจับเขาผสม เห็นคนบ่ได้นำอย่างเดียว ครับนกเฉลยบ่ทันถึงสิบตัวไว้ตัวนี้ กำลังฝึก นก ได้เฉลยบ่ทันถึงสิบ นกแปดเดือนบ่เจ็ดเดือนแปดเดือน
เจ็ดเดือนเนี่ย
เจ็ดเดือน
มันเจ็ดเดือน มันเลี้ยงป้อนมันเปลี่ยนเสร็จแค่นี้
เห็นปะเป็นไงนะ
ท่านป้อนให้
นี่ครับท่านใดอยากได้พะเนียดกะ
กูกะ
ทักมาหาผมได้
การเล็กอยู่
ของผู้ใดแน่เนี่ย
ของ จานวิทย์ ครับ ผมบักนี่กัน ที่เรียก
อ๋อเอาเดียวไม่เรียก
อ๋อนี่เรียกว่าโม่ไม่นี่
อ๋อ
อยากใส่ขึ้น ถูกไหม ต้องใส่ดอกไม้ไม่พร้อมสิ เสียงบางอย่างไงหรือเปล่านี่ เสียงไง
นี่ไงกูกู
เนี่ย
กูกู
เนี่ย
เอ้ยเห็นลูกแรกก็ว่าลูกผสมเลยเอ้าใครเสียงเงินทื่อวะ
ลูกสอง มันขันมวนหมดเลย
ฮะ
มันขันมวนอยู่
ขัน
มวนอยู่
ก็พอจะเลยก็จะซ้ำกันนี่แหละก็บักดีโดเนี่ย
บ่เออว่าซั่นกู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 อยู่
โอ้มันเสียงหลักกันยันเนาะเสียงใหญ่เสียงกูกูเลยล่ะ เสียงมันใหญ่เนาะ
มันบ่สู้นกเลย
เฮ้ย
มันสู้นกเลย กูกากาอยู่
สู้ดอกนกกินเดือนพุ่นละ
นั่นๆๆยับเขายับเขา
ว่าผมของจะแยกออกจากกรงตัวนึงกันเพราะว่าผมใส่กรงรวมไปสองตัวไง
บ่
แม่น
วันนี้ก็เสียงใหญ่ด้วยนี่ มันขันคุกหนึ่ง
เลย
เออ มันขันนี่ ขันนี่ค่อยลูกนกดอก เสียงเขาบอก ที่เป็นตัวผู้อยู่หรอก มันหลอดเนาะ
วันนั้น
มันเต็มนก
มันสมบูรณ์แม่นนกมันสมบูรณ์
มันเต็ม แม่นบ่
อืม เอา ใส่ลองมือ
อีหยังนี่
นี่แหละซื้อมาฝาก
อีหยังนี่ไปแช็กบ่
เออ
เสียบแบตเอาติ
เอาพี่น้องแม่น
เอา
คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง
คนหลายๆ
ของฝากมาให้อาจารย์ไงค่าเลี้ยงนกให้ <laughs> ค่าเลี้ยงนกเลยผมยังว่าฝากเลี้ยง
จังซี่บ่นี่
แม่น เอาครับผมคลิปนี้ผมก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ